พิธีการนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์นายชัดกล่าวเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า
ดุจหยาดฝน
พิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษามหาราชินีในครั้งนี้ สิ่งแวดล้อมได้จัดทำ
คืนให้ให้กับทางราชการแล้วก็การแพทย์มหิดลนครสวรรค์
องค์การบริหารส่วนตำบล เขาทอง ท่านผู้รักษาการหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
ก็ย้ายดินแตกนะครับพยายาม ประกอบด้วยความจงรักภักดีปลูกต้นไม้ถวายแด่พระองค์
ครับท่านครับ ท่านมีจอบมาช่วยขุดดินตรงด้านข้างเวทีเพื่อปลูกต้นไม้ด้วยเพราะว่า ไว้ต้นไม้นั้นก็พร้อมที่จะกลบได้แล้วโดยไม่ต้องใช้จอบนะ
ครับ
อาจจะใช้เท้ากอบ
ต้นไม้ตามหลุมที่เราเตรียมพร้อมไว้ให้นะครับในหลุมก็จะขุดไว้เรียบร้อยแล้วก็ ครับอย่าลืมดึงสีถุงพลาสติกออกก่อนนะครับ แล้วก็บรรจงลงไปอย่าง สำหรับสถานที่นี้ก็ดินค่อนข้างจะจะปนทรายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็ ประกองต้นไม้ สำหรับผู้ที่มีจอบ คล้ายๆมะขามนะดนตรีครับแล้วก็มีมะค่าโม ได้เตรียมมาเสร็จนะครับ เชิญเดินไปข้างในไม้เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะ แก้ปัญหานี้น้อยลงก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ต้นไม้ทุกต้นที่ไหนจะถ่ายรูปหน้าเวทีหน้าป้าย เรา ว่านี้นะครับแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แล้วก็